เข้าหน้าฝนแล้วแต่แดดก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะครับทุกคนดูแลผิวกันยังไงบ้างครับ สำหรับผมนะครับก็จะดูแลตัวเองทุกวันด้วยการทาครีมกันแดดนะครับ กันแดดในวันนี้ก็คือ อีอีแตงโม สวย ครบ จบในซองเดียวนะครับ คุมมันกันน้ำเนียนใสตลอดทั้งวันเลยนะครับ ทุกคนลองดูเนื้อนะครับ เนื้อมันนุ่มนิ่มเด้งดึง รู้สึกดีสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทาบนหน้าให้ดูนะครับ ทุกคนคิดว่า ทาเยอะขนาดนี้ จะใช้เวลานานไหมครับ ห้า สี่ สาม สอง สองนิด สองหน่อย หนึ่ง หนึ่งนิด หนึ่งหน่อย อ่า ซึมง่ายมากเลยนะครับ แป๊บเดียวก็ซึมหมดหน้าแล้วนะครับ ใครที่อยากไปลองใช้นะครับ มีทั้งแบบหลอดและแบบซองนะครับ ราคา สามสิบเก้า บาทได้ตั้ง สิบ กรัม หาซื้อได้สะดวกมากเลยนะครับ บ๊ายบายครับ